เข้าใจว่าทางฝั่งของอเมริกาเนี่ย สภาคองเกรสหรือแม้กระทั่งธนาคารกลางสหรัฐอเมริการวมถึงทางฝั่งยุโรปดูเขาจะยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับทางฝั่งของ Libra แต่ในขณะเดียวกันตรงกันข้ามเนี่ยคือทางฝั่งของจีนเนี่ยธนาคารกลางจีนเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแม่งานเองด้วยซะด้วยซ้ำเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันทำไม mindset อะไรมันต่างกันตรงไหน นะครับ
ครับก็อย่างหนึ่งก็คือจีนเนี่ยเขาเป็นคอมมิวนิสต์ถูกไหมครับเขาคุมได้หมดเลยนะครับ WeChat นะครับ Alibaba อะไรเขาก็ความจริงเขาก็คุมได้
อ่า
นะครับแล้วเขาก็รู้ว่าเฮ้ยที่จีน pain point มันเยอะมากคือเงินเก่าเงินสกปรกติดโรคใช่ไหมครับแถมต้นทุนในการผลิตเงินต่อปีมหาศาล แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าใครเรียนเศรษฐศาสตร์จะรู้ว่า velocity ของเงินเนี่ยความจริงถ้าเงินมีอยู่จำนวนเท่าเดิมแต่ถ้ามันหมุนได้หลายรอบเนี่ย หมุนได้เร็วหลายรอบเนี่ย GDP จะโตอีกหลายเท่า
อ๋อ
จีนนี่มีเกือบ 2,000 ล้านคนถ้ายังเป็นกระดาษอยู่เนี่ย อาจจะต้องยื่นหากันหน้าปากซอยใช่ไหมครับยื่นไปเชียงใหม่ไม่ได้มือยาวไม่พอเพราะฉะนั้น มันก็เศรษฐกิจมันเดินไปได้ช้าระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นดิจิทัลทั้งหมดเนี่ยจะโอนเงินขยับแค่นิ้วโป้งไปที่ไหนก็ได้การหมุนของเงินมันเร็วขึ้นมันหมุนได้หลายรอบขึ้นผ่านคนหลายรอบขึ้นเนี่ย GDP มันก็จะทวีคูณหลายเท่าตัวนะครับแล้วเขาก็เป็นประเทศที่คุมได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับมันต่างกับที่สหรัฐคือเป็นกลุ่มบริษัทเอกชน ซึ่งไม่ใช่รัฐบาล ที่มาออกสกุลเงินตรงนี้ นะครับในเวอร์ชันแรก แต่พอเวอร์ชันที่2เนี่ยสิ่งที่ Libra เปลี่ยนก็คือเขาบอกว่า เขาเนี่ยมีอยู่2 layer อย่าลืมนะครับอย่างแรกที่เปลี่ยน ฟังก์ชันแรกก็คือมีเป็น single นะครับ currency stable coin กับ multiple นะครับ currency stable coin ซึ่ง แปลว่าอะไรแปลว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ไปสร้างดิจิทัลดอลลาร์บน Libra blockchain ได้เลย นะครับ
อืม
รัฐบาลก็ยังคุมหมดอย่างดีแต่แทนที่จะปริ้นเป็นกระดาษเนี่ยเขาก็คุมการปริ้นเหรียญแทนออนไลน์เหมือนกันแต่ประหยัดค่าพิมพ์แบงค์เนี่ยต่อปีได้มหาศาลพิมพ์เหรียญได้มหาศาล Libra หมายเป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่ทำให้ทุกประเทศเนี่ยสามารถสร้าง digital currency บนบล็อกเชนอันนี้ได้ให้มองว่า Libra เป็นบล็อกเชนอันหนึ่งแล้วกันข้อดีก็คือเขา build in ให้พร้อมเลยคือมี high transaction throughput transaction ต่อวินาทีรับได้มหาศาล2มี low latency มันจะไม่มี lag time เหมือนส่งสติ๊กเกอร์ได้รับทันที นะครับ3คือเขา build in พวก compliance พวก sanction screening PEPs list อะไรพวกนี้ครับใส่เข้าไปหมดเลย
มองในแง่ของเทคโนโลยีหลังบ้านนะครับทางฝั่งของจีนกับสหรัฐอเมริกาตามที่ผมเข้าใจเดี๋ยวคุณท็อปช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับคือจริงๆแล้วเขาทำได้ทั้งคู่ถูกไหมฮะ คือทางฝั่งของจีนก็ไม่ได้ติดแล้วถูกไหมไอ้เรื่องเทคโนโลยีในเรื่องของการพัฒนาบล็อกเชนสำหรับตัวสกุลเงินดิจิตอลหยวน ผมไม่ใช่ถูกใช่ไหมฮะอืม
ครับ ผมอาจจะบอกเล่าคร่าวๆนิดนึงว่าทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็น US หรือจีนเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ได้ decentralize อย่างเหมือนกับ Bitcoin หรือ Ethereum นะครับ ซึ่งมันจะมีข้อดีข้อเสียครับ ถ้าไหนที่มันเป็น decentralized มากๆที่ใครก็เข้ามา confirm transaction ได้มา validate transaction ได้ ไม่ต้องขออนุญาตใครพวกนี้ มันจะติดเรื่องของ scalability นะครับ scale ได้ไม่เยอะ แต่ถ้าอะไรที่ค่อนข้างจะ centralize มากึ่งๆ มาฝั่ง centralize มากๆเนี่ย มันจะ scale ได้มากกว่า เพราะฉะนั้นอย่างฝั่งของ Libra เนี่ยเขาใช้ภาษาที่เรียกว่า Move MOVE นะครับ เป็นภาษาที่สามารถสร้าง smart contract ใน Libra blockchain ได้ แล้วข้อดีก็คือเขาบอกว่าภาษา Move เนี่ยมันสามารถ build in พวก compliance feature พวก sanction screening AML KYC อะไรพวกนี้ครับ ใส่เข้าไปใน protocol layer ได้เลย ของ blockchain แล้วเขาก็จะข้อดีของ Move ก็คือเขาสามารถสร้าง blockchain ที่มันมี high transaction throughput low latency นะครับ แล้วก็เก็บ security ของ data เนี่ยเก็บได้ดี ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องพวกนั้น เขาก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ blockchain ของเขา ดีกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอาจจะเทคนิคนิดนึงนะครับ Libra เนี่ยใช้การ confirm transaction นะครับ Byzantine นะครับ BFT ซึ่งมันก็เป็นอีกระบบหนึ่งในการ confirm transaction แต่เขาบอกว่าระบบนี้เนี่ยจะไม่ต้องเปลือง energy เมื่อเทียบกับระบบ proof of work ของ Bitcoin แล้วมันก็สามารถ scale ได้มากกว่า ของจีนเนี่ยเขาก็จะมีอีกระบบหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะ centralize เมื่อเทียบกับระบบของ Bitcoin หรือ blockchain นะครับ Bitcoin blockchain มันจะมีข้อดีข้อเสีย
ทางฝั่งของประเทศจีนเขากำลังทดลองแล้วนะฮะแล้วเขาบอกเขาจะจ่ายเงินเดือนข้าราชการในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ผ่าน4ธนาคารด้วยสกุลเงินดิจิตอลหยวน
มัน make sense นะครับว่าทำไมถึงเกิดขึ้นที่ประเทศจีนก่อน เพราะว่า ประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะครับ คนเกือบ 2,000 ล้านคน
ครับ
แล้วลองคิดดูนะครับว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเขาต้องผลิตกระดาษมาผลิตเงิน
โอ้เยอะมาก
ต้นทุนการผลิตเงินกระดาษเยอะมาก หรือไหนจะเหรียญอีกครับ เหรียญที่ทำด้วยเหล็กนะครับ ต้องมาผลิตเหรียญต่อปีเนี่ยทำลายกระดาษเก่าแบงก์เก่า สร้างแบงก์ใหม่ทุกปีเนี่ยเป็นต้นทุน
ในมุมของคุณท็อปเองเนี่ยคิดว่าฝั่งไหนเสร็จก่อนฮะคือที่พูดอย่างนี้เพราะว่าทางฝั่งอเมริกาเขาจะว่าพอมีการปรับเปลี่ยนแต่มันอาจจะยังมีขั้นตอนในการขออนุญาตอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมฮะแต่ทางฝั่งของจีนเนี่ยตามข่าวที่ออกมาจาก China Star Market เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เมืองซูโจวเขาจะได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทาง 50% เป็นสกุลเงินหยวนอีก 50% เป็นดิจิตอลเงินหยวนนะครับและก็จะทำผ่าน4ธนาคารพาณิชย์มองอย่างนี้คือจีนเขานำร่องไปแล้วเขาแซงหน้าแล้วหรือเปล่าหรือว่าเขายังอยู่ในช่วงของการทดลองหลังบ้านอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก
ตอนนี้เขาจะทดลองก่อนครับใน 4 แบงก์หลักๆในจีนเนี่ยนำร่องไปก่อนเพราะว่าเขาไม่ทะเลาะกัน รัฐบาลสั่งลงมาเลยนะครับ เป็นคอมมิวนิสต์สั่งลงมาเลยว่านี่คือเขาต้องเป็นผู้นำทางด้านบล็อกเชนให้ได้ ตอนนี้เขาก็อยู่ในระบบการ test เรียบร้อยแล้ว ความจริงถ้า Libra ไม่ทะเลาะกันเนี่ยครับเขาต้อง launch ภายในกลางปีนี้แล้วนะครับไทม์ไลน์ของเขา ถ้าลองกลับไปดูใน Libra 1.0 White Paper นะครับกลางปีนี้ต้อง launch แต่ปรากฏว่าทะเลาะกันเขาเลยก็เลยเป็น Libra 2.0 แทน แล้วเขาก็ผลัก เวลาเราจะกลายเป็นปลายปีนี้ กลายเป็นเดือนพฤศจิกายนหรือไม่ก็ปลายปีนี้
อ๋อ ครับ
นะครับเดือนธันวาคมแทน
อืม
นะครับก็เลยช้าช้ากว่าจีนแต่ผมมองส่วนตัวผมมองว่าถ้าจีนออกมาเนี่ยมันจะเกิดแรงกดดันมหาศาลเลยสหรัฐคือแบบ ฉันก็ต้องแบบต้องไม่ให้จีนคุมใช่ครับคุมเรื่องของการเงินหรือเทคโนโลยี
เร่ง คุณท็อปคิดว่าจีนเสร็จก่อนปลายปีไหมฮะเท่าที่ประเมินดู
นะครับ อาจจะมีเรื่องของโควิดเข้ามาในการ delay timeline ด้วยแต่ถ้าไม่มีโควิดเนี่ย
จริงๆจริงๆเขาฟื้นแล้วนะฮะตอนนี้เขากลับมาฟื้นแล้วเออจริงๆประเด็นนี้น่าสนใจนะคืออเมริกาเขากำลังหนักหน่วงกับทางฝั่งของโควิดอยู่แต่ทางฝั่งของจีนมันเริ่มฟื้นแล้วจริงๆเขาน่าจะทุ่มทรัพยากรมาที่เรื่องนี้ได้มากขึ้นหรือเปล่าฮะ
ครับก็มีความเป็นไปได้ครับถ้าสมมติเศรษฐกิจเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมเร็วกว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะขยับเขยื้อนเร็วกว่าเดิมแต่ก็ไม่แน่ใจมันอาจจะมีปัจจัยที่โลกกลับมาระบาดเป็น wave ที่ 2 wave ที่ 3 ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ส่วนตัวผมว่าประเทศที่ไม่ทะเลาะกันนะครับเขาสั่งออกมาอย่างนี้น่าจะออกก่อนประเทศที่ขัดกันเดี๋ยวต้องผ่านสภาคองเกรสอะไรอีกนาน
อ่าอ่าอ่า กับ
นะครับแต่ผมแค่มองว่าถ้าจีนออกมามันจะเป็น catalyst หรือตัวเร่งให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแน่นอน
อืม